สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ คลิปนี้ครับ รีวิวหูฟัง Open กันอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ Kiwi Ears Spark ครับ ตอนแรกที่ผมได้ยินชื่อแบรนด์นะก็คือแปลกหูมากครับ Kiwi Ears นะครับ เท่าที่เราหาข้อมูลดูส่วนใหญ่เนี่ย จะทำหูฟังแบบ In-ear monitor ซะเป็นส่วนใหญ่แบบมีสายซะด้วยนะครับ แล้วก็มีหูฟังแบบ Full size ที่เป็นไม้แท้ด้วยนะ น่าสนใจมากครับ เพิ่งจะมีหูฟังบลูทูธที่เป็นแบบ Open ก็คือรุ่น Spark นี่เป็นรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้นะครับเห็นขายในเว็บของเขาครับ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ ร้อย ดอลลาร์นั่นแหละนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามพันสามร้อย บาท rate ณวันที่ผมอัดรายการอยู่นะครับ ก่อนไปดูผมรีวิวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยก่อนอื่นเรามาดูหน้าตาสเปคนะครับ เป็นยังไงหน้าตาเนี่ยมีสีเดียวเลยครับ เป็นสีครีมๆแบบนี้นะครับ กล่องเนี่ยเป็นแบนๆมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะ ฝาเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ดูเผินๆเนี่ยเหมือนหัวเข็มขัดเลยนะครับ แล้วก็ตรงฝาเนี่ยมีส่วนที่เปลือยมองเห็นหูฟังด้านในเลยนะนะครับ ด้านบนเนี่ยมีโลโก้ Kiwi Ears อยู่นะครับ ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะของกล่องชาร์จ ด้านหลังมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จนะครับ ส่วนตัวหูฟังเนี่ยทำจากยางซิลิโคนเนื้อนุ่มเลยนะครับ ด้านนอกเนี่ยเป็นโลโก้แล้วก็เป็นจุดที่เอาไว้สัมผัสสั่งการด้วย แล้วก็ถัดมามีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะของตัวหูฟังด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยที่ผมเข้าใจนะ คิดว่าน่าจะเป็นไมค์กับลำโพงของตัวหูฟังนั่นแหละนะครับ เป็นส่วนที่เขาเสริมทางด้านเสียงกับตัวไมค์นั่นเองนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นลำโพงนะครับที่เห็นตรงนี้ที่เป็นสีทองทองนะเป็นลำโพง แล้วก็ผมพลิกดูเนี่ยไม่มีจุด contact โลหะสำหรับไว้ชาร์จกับตัวกล่องชาร์จเลย ตัวนี้เนี่ยใช้ระบบ wireless charge ระหว่างตัวหูฟังกับกล่องชาร์จครับ เท่ดีครับ สเปคก็บอกเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง ครับ codec ที่รองรับ เอส บี ซี กับ เอ เอ ซี ก็พื้นฐานเลยนะครับ ไมค์เนี่ยมีระบบตัดเสียงรบกวน อี เอ็น ซี Noise Cancellation นะครับ ตัวนี้ไม่มี เอ เอ็น ซี ไม่มี Trans เอ่อ Transparency เพราะว่าเป็นหูฟังแบบ Open นั่นเองนะครับ Game Mode ตัวนี้มีให้นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบมัน หลายอุปกรณ์ครับ Multi Point Connection ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ การกันน้ำกันฝุ่นเป็น ไอ พี สี่สิบห้า นะครับ แบตเตอรี่นะครับก็บอกว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ กรณีที่คุณเปิดเพลงความดัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชาร์จกลับไปที่กล่องได้อีก สองถึงสาม รอบครับ สาธิตการใช้งานครับ ได้มาครั้งแรกก็ชาร์จแบตให้เต็มนะครับ หยิบหูฟังออกจากกล่องเข้าสู่โหมด Pairing นะครับ ก็ไปจับคู่กับอุปกรณ์คุณที่เรียบร้อยนะครับ Play pause นะครับ แตะข้างซ้ายหรือขวาก็ได้ สอง ครั้งนะครับ ถ้าเกิดอยากจะข้ามเพลงไปข้างหน้าให้แตะข้างขวาค้างไว้นะครับ ถอยเพลงก่อนหน้าแตะซ้ายค้างไว้นะครับ อันนี้ผมลองดูเนี่ย แอป Spotify เนี่ยมันจะถอยไปเพลงก่อนหน้าไม่ได้นะ มันจะได้แค่เริ่มต้นเพลงเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแอปพวก YouTube Music อะไรเงี้ย สามารถถอยไปเพลงก่อนก่อนหน้าได้นะครับ เพิ่มเสียงแตะข้างขวา หนึ่ง ครั้ง เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงแตะข้างซ้าย หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าต้องการจะเปิดปิด game mode เนี่ยให้แตะข้างขวา สาม ครั้งครับ จะเป็นการ toggle เปิดปิด game mode นะครับ แตะข้างซ้าย สาม ครั้ง เรียก Siri หรือ Google Assistant ขึ้นมาครับ หูฟังตัวนี้ครับใช้งานง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้งานร่วมกับแอปใดๆทั้งสิ้นครับ ไปรีวิวแนวเสียงดีกว่านะ ปกติเนี่ยผมจะใช้หูเทพเนี่ยอัดเสียงหูฟังมานะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นแบบ Open เนี่ย ผมลองใช้หูเทพอัดมาแล้วนะครับ เสียงมันจะไม่เหมือนกับที่เราได้ยินจากหูเราจริงๆเนี่ยเลยนะครับ คือมันต่างกันค่อนข้างเยอะอะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังอย่างเดียวเลยนะครับ มาฟังความรู้สึกของผมที่ผมได้ลองหูฟังตัวนี้นะครับ เสียงเบสนะครับเป็นเบสแบบกระชับเก็บตัวเร็วนะครับ เรียกว่าเบสน้อยไปหน่อยก็ได้สำหรับผมนะครับ อยากให้มันมีความกระหึ่มมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ ตัวนี้มันแบบได้ยินได้ยินเสียงไปปุ๊บปุ๊บมันก็หายไปเลย กระชับมากนะครับ เสียงกลางเสียงร้องนะครับ เสียงหวด snare นะครับ เสียงกีตาร์เนี่ยชัดเจนนะครับไม่หนาไม่บางตัวนี้ใช้ได้นะครับ เสียงแหลมเนี่ยใสเป็นธรรมชาติ ไม่บาดหูนะครับ เสียงเอ่อหางเสียงเนี่ยทอดยาวกำลังดีนะครับ มิติแยกแยะเสียงดนตรีต่างๆทำได้ดีนะครับ รู้สึกถึงตำแหน่งแห่งหนของเครื่องดนตรีต่างๆ แต่ละชิ้นได้ดีนะครับ soundstage กว้างขวางไม่อึดอัดนะครับ ตามสไตล์ของหูฟังแบบ Open อยู่แล้วนะครับ โดยรวมนะครับเป็นหูฟังประเภท Open นะครับที่โทนเสียงออกไปในทางใสสว่างนะครับ ฟังเพลงพวกอะคูสติกหรือเพลงร้องอะไรแบบเนี้ยหรือฟังพอดแคสต์แบบเนี้ยเหมาะครับ ใครชอบโทนเสียงใสๆฟังสบายๆ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณครับ ต่อไปว่าเรื่องเอ่อ latency กันบ้างนะครับ คือความหน่วงของเสียงเมื่อเทียบกับภาพครับเอาไปดูหนังไปเล่นเกมเนี่ยเสียง delay ขนาดไหนนะครับ ถ้ามัน delay เยอะก็ดูหนังเล่นเกมไม่ได้อรรถรสนั่นเองนะครับ ผมไปทดสอบมา สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือไปเล่นเกม พับ จี กับดู YouTube นะครับด้วย iPhone สิบหก Pro ผมนั่นแหละนะครับ ตัวนี้มี game mode ก็เปิด game mode ด้วยนั่นเองนะครับ ไปทดสอบกับเกม พับ จี นะครับ ได้ค่าเฉลี่ยของ latency ออกมาอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม millisecond นะครับ เรียกว่าเกณฑ์เนี่ยมันไม่ควรเกิน สามร้อย ตัวนี้ก็ไม่เกินนะครับ ไปดู YouTube นะครับ ค่าเฉลี่ย latency ออกมาอยู่ที่ติดลบ เก้าสิบห้า millisecond อันนี้คือจะรีบไปไหนนะครับ คือเสียงเนี่ยมาไวกับภาพเนี่ยเกือบ ร้อย millisecond เลยนะนะครับ ไปใช้งานจริงเป็นไงครับ เปิด game mode ด้วยนะ เล่นเกมนะครับก็ไม่ delay นะครับ เรียกว่าโอเคเลยนะครับ ไปดู YouTube ก็ดูคลิปตีกลองนะครับ ก็ถ้าดูเผินๆเนี่ยก็ไม่ไม่รู้สึก delay นะ แต่ถ้าเกิดไปเพ่งดูจริงๆอ่ะไปแบบสมาธิเพ่งกสิณอะไรเงี้ย ก็เรียกว่า delay แบบไม่ใช่ delay ดิคือเสียงมาก่อนภาพนิดนึง แล้วก็ไปดู Netflix หรือ Disney Plus ไม่ delay ครับผม
That plane is gonna cook in the sun, so we're better off out here. Bags, you find anything like uh, bug spray, sunscreen.
เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ คือเสียงที่มาจากเสียงของไมโครโฟน หูฟังรุ่นนี้ครับ Kiwi Ears Spark นะครับ ในที่เงียบครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ต่อไปครับ ไปทดสอบเสียงไมค์ใน noise แบบต่างๆกันบ้างครับ noise แรกครับ Street Noise ครับ ริมถนนฮะ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ Noise ถัดมาครับ Sky Train ครับบนรถไฟฟ้าครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ Noise ถัดมาครับ Airplane Noise ครับ บนเครื่องบินครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ Noise สุดท้ายครับ Shopping Mall ครับ ในห้างสรรพสินค้าครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ มาสรุปผลการทดสอบไมค์เมื่อสักครู่ครับ การใช้งานที่เงียบนี่คือเสียงดังฟังชัด เสียงทุ้มนุ่มลึกประมาณนึงเลยด้วยนะ เรียกว่าใช้งานในที่เงียบนี่โอเคเลยนะครับ ใช้งานใน noise แบบต่างๆเนี่ย noise ที่ผมเปิดเนี่ยความดัง เจ็ดสิบ เดซิเบลนะ คือดังพอสมควรแหละนะครับ เสียง noise เนี่ยตัดไปได้ประมาณนึงนะ ยังเหลืออยู่บางๆอยู่ เป็น background อยู่ข้างหลังครับ ส่วนเสียงพูดผมเนี่ยก็ drop ไปประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังสื่อสารรู้เรื่องยังยังฟังชัดถ้อยชัดคำอยู่อาจจะมีบางคำรู้สึกแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์ไปนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังถือว่าสื่อสารรู้เรื่องนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานโอเคเลยครับ ยิ่งเฉพาะในที่เงียบครับ รีวิวการใช้งานทั่วไปนะครับ หน้าตาการออกแบบเนี่ยแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ กล่องมีช่องเห็นหูฟังข้างในนะครับ เอามือเข้าไปแตะหูฟังด้านในได้เลยในขณะที่ปิดฝาอยู่นะครับ อาจจะทำมาเพื่อการระบายอากาศก็ได้นะ แต่ผมชอบการชาร์จหูฟังกับกล่องนะที่เป็นแบบ wireless charge อะ คือตัวหูฟังเนี่ยจะไม่มี contact โลหะชาร์จระหว่างตัวหูฟังกับกับกล่องชาร์จเหมือนกับหูฟังยี่ห้ออื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เออบางทีเนี่ยตัว contact ทองแดง contact โลหะตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเกิดออกซิเดชันนะครับ หรือเกิดสนิมนั่นแหละนะครับ มันจะชาร์จไม่เข้านะครับ แต่ตัวนี้ไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับ แล้วก็การสวมใส่เนี่ย ตัวหูฟังนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยเป็นเป็นซิลิโคนเนื้อดีอ่ะ ผิวสัมผัสนุ่มละมุนเลยแหละนะครับ ใส่สบายนะครับ แต่ถ้าเกิดสบายก็ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นนะ คือถ้าเกิดใส่ไปนานๆแบบสักครึ่งวันอะไรเงี้ย ก็ก็มีรู้สึกล้าหูบ้างนะครับ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเนี่ยเขาให้ถุงผ้ามาด้วย เป็นถุงผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลย อันนี้พกพาสะดวกดีชอบนะครับ ใส่ออกกำลังกายดีไหมดีครับ เพราะว่าเป็นหูฟังสำหรับใส่ออกกำลังกายโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ใส่กระชับไม่หลุดง่าย ใส่วิ่งไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองเวลาลงฝีเท้านะครับ แล้วก็เสียงกลืนน้ำลายไม่ได้ยิน เพราะว่ามันไม่ใช่หูฟังแบบ in-ear ที่จุกเข้าไปในหูเรานั่นเองนะครับ แล้วก็แถมยังได้ยินเสียงรอบข้างด้วยเพื่อความปลอดภัยในการออกกำลังกายนะครับ การใส่นอนตัวนี้ใส่ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว หูฟังแบบนี้เนี่ยใส่นอนเนี่ยมันอึดอัดแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่ครับตามสเปคก็บอกว่าใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ เมื่อเปิด ความดังของเพลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไปทดสอบมาเนี่ยก็เปิดเพลงดังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เป็นความดังแบบที่ผมฟังอะนะครับ ได้ เจ็ดชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที โอ้โห อึดมากๆ ตามสเปคที่เคลมเลย สรุปนะครับ ก็เป็นหูฟังแบบ Open อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใครอยากได้การออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ใครอยากได้หูฟังเสียงใสๆ โทนสว่างๆ ก็ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ เอาไว้ออกกำลังกายไว้ใส่ในระหว่างทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ฟังเพลงไปทำงานไปอะไรเงี้ย โดยที่เรายังได้ยินเสียงจากภายนอกอยู่ ก็ลองพิจารณาหูฟังรุ่นนี้ดูครับ Kiwi Ears Spark นั่นเองนะครับ ผมใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้แล้วที่ใต้คลิปครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครชอบสไตล์การรีวิวแบบผมที่ไปทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้น อยากเลี้ยงกาแฟผมนะครับ ผมมีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย